มันเสียหายมากเลยนี่นะ มีทำเพื่อนี่กันนี่
ไม่รู้ว่าโยนปั่นพื้นแล้วทีนี้ คนบ้านก็ไปต้นยางก็หมดบ้านหลังนั้นที่ต้นยางหมดเลยนะครับตรงนู้น
หลังไหน
บ้านหลังที่เป็นไม้ ต้นยางประมาณ10 ไร่10 กว่าไร่
เม็ดเลย
หมดเลยครับอยู่ส่วนนู้น
นี่ที่มองเห็นไปด้านหน้านะครับเป็นโคลนสไลด์นะฮะซึ่งพัดลงมาทำให้บ้านเรือนเสียหายสองหลังด้วยกันนะครับ สภาพที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เป็นสันเขื่อนนะฮะอดีตนี่เป็นสัน เขื่อนหรือว่าผนังกั้นน้ำนะฮะสมัย เมื่อทำเหมืองแร่สมัยก่อนนะครับ ที่ผมยืนยาวอยู่ขณะนี้ฮะนี่คือเป็นสันเขื่อนแทบทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะสันเขื่อนตัวนี้ ถูกยกเลิกการใช้งานไปแล้วนะฮะไม่มีน้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่อดีตนี่ นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำสมัยทำเหมืองแร่นะครับ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ป่าเต็นตรงนี้เป็นตรงนี้เลยนะ ตรงนี้มานี่เนี่ยเข้าตรงนี้ นี่แบบเต็นเลย
นี่คือเป็นสภาพสันอดีตที่เป็นอ่างเก็บน้ำนะฮะ ซึ่งกั้น นะเป็นอ่างเก็บน้ำลงเหล็กซึ่งกั้นระหว่าง คลองสมัยทำ เหมืองแร่นะฮะตอนนี้กำลังสไลด์นะฮะซึ่งขณะนี้กำลังสไลด์ดินลงไปนะเป็น พื้นที่บริเวณกว้างเลยนะฮะซึ่งทำให้เกิดความเสียหายนะครับ